สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าจ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านจ้า สำหรับมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวม4นอยวันที่ 28 เดือน 8 2565 กับแอดจอยพารวยตามเคยจ้า สำหรับผลสรุปหวยฮานอยของวันที่ 27 สูตรมัดรวม เด่นอยู่ที่ 9 4 6 ลูด 96จ้า ผลสรุปนอยเฉพาะกิจบน 5 08 31 อันนี้เฉพาะกิจรูดไปเนาะจ้า สำหรับน้อยพิเศษ 7 3 3 3 3 นี่คำนวณได้กันแอดจอยคำนวณได้ติดเบิ่นเนาะจ้าเบิ่นมาอีหลีเนาะจ้าเบิ่นมากันแบบเต็มๆเลยเนาะจ้าแต่ว่า เบิ่นของแอดจอยเจาะบ่เข้าเนาะแต่เนาะ PPFC จ้าโอ้โหน่าเสียดายเนาะจ้าใส่เบิ่นเนาะจ้าถ้ากันเบิ่นก็เข้ากันไปแบบเต็มๆเนาะจ้าลุดไปจ้าน้อยพิเศษบน 33 2ตัวล่างพิเศษ 06 06ก็เข้าไปเต็มๆ60เนาะจ้า0660ตัวเน้นๆจ้าน้อยพิเศษ เด้งล่างจ้าเด่น6ลุด6เข้าจ้า สำหรับหน่วยปกติจ้า617 617ก็ลุดไปเนาะจ้า61นี่คือมาตรงๆเนาะจ้าแต่ว่าอยู่ในหลักร้อยหลักสิบเนาะจ้าสำหรับหน่วยปกติ2ตัวล่างหน่วยพิเศษ2ตัวล่างหน่วยปกติเนาะจ้า00 00เอาเบิ่นมาเต็มๆเนาะจ้าเนาะ PPFC จ้าโอ้โหสุดปังเนาะจ้า00เข้ากันแบบเต็มๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้าสำหรับเบิ่นมือนี้เนาะจ้า VIP 381 81รุดไปเนาะจ้ามีแต่91เนาะจ้าโอ้โหเสียด2ตัวล่างออก96 96รุดจับคู่รุดไปเนาะจ้าเนาะโอ้โหมาตัวเดิมได้อีกเนาะจ้างวดก่อนนี่ก็มา96เนาะจ้า มื้อนี้แอดจอยบ่ได้เอาเลย96รุดไปเนาะจ้าเด่น6รูด6เข่าเด่น9รูด9เข่าจ้าใส่รูดใส่วิ่งของเราเด้งตรงๆเนาะจ้า96จ้า ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามฮานอยกับแอดจอยเนาะจ้ามื้อนี้ก็เข้ากันแบบ ตัวเบิ้ลเนาะจ้าเต็มๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้า00 06 60ตัว เน้นๆเนาะจ้าเดี๋ยวมาต่อกันของวันที่28จ้า คลิปนี้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางแนวทางมีเข่ามีรุดผิดพลาดหมดในแอดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าเข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะจ้าขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้า แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า เด่นอยู่ที่735ลูด73เนาะจ้าสายลูดถามหาชอบหากะ ลูดได้เลยเนาะจ้า72 71 75 79 78 35 36 38 37 30 56 58 59จ้า 50 52เอามื้อนี้แอดจอยยังคำนวณได้เบิ้ลอยู่เนาะจ้าสำหรับเบิ้ลนี่ก็มารอลุ้นกันอีกมื้อหนึ่งเนาะจ้าว่าเบิ้ลสิมาบ่เนาะจ้ามื้อนี้คำนวณได้ติดเบิ้ลหลายอยู่เนาะจ้าสำหรับเบิ้ลมื้อนี้มี11 22สายเบิ้ลเนาะจ้าถ้ามักเบิ้ลกะ กันไว้ได้เนาะจ้าสายเบิ้ลเนาะจ้ากะหูวิธีการกันเบิ้ลอยู่เนาะจ้า55เบิ้ลนี่มาแบบหลายวันติดเลยเนาะจ้าสำหรับเบิ้ลเนาะจ้า66 66อ่ะกันไว้เนาะจ้า99เผื่อตีลังกาเนาะจ้าสำหรับเบิ้ล66เนาะจ้า77 88จ้าสำหรับเบิ้ลมื้อนี้ก็มารอลุ้นกันต่อจ้าสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า เบิ้ลมี55เมื่อวานนี้เบิ้ลออก33 00เนาะจ้ามื้อนี้ก็มารอลุ้นกันต่อเนาะจ้าสำหรับเบิ้ล59 52 50 35 36 38 75 72 78จ้านี่คือแนวทางฮานอยของมือนี่เนาะจ้าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางแนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดหมดแอดจอยต้องกลับขอโทษขออภัยพี่ FC หลายๆจ้า ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าจิ้มตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจกับแอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจ้าขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละติดหนึ่งติดตามเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้จอยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า